การแปลงสัญญาณจากดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะครับ ทฤษฎีอาจารย์ก็คงไม่พูดถึงนะ เรามาดูในส่วนของตัวการทดลองของเรานะครับ พูดถึงหน่อยละ ดูจากข้างบนนะครับ คำนวณค่าแรงดัน อนาล็อก ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นนะ อย่างเช่นถ้าเรามีรหัสดิจิตอลเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้ขนาด นะ การคำนวณคือ หนึ่ง คูณด้วยตัวนี้คือแรงดันอ้างอิงหรือแรงดันเริ่มใช้งานนะครับ วี ดี ซี เริ่มใช้งานตอนนี้เราใช้แรงดันที่ ห้า โวลต์นะ ก็เป็น หนึ่ง คูณด้วย ห้า หารด้วยบิตแรกคือ สอง ยกกำลังหนึ่งนะครับ อ่ะ ศูนย์ ต่อไปนะครับ ศูนย์ คูณด้วยแรงดัน ห้า หารด้วย สอง ยกกำลังหนึ่ง คูณอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เราสามารถคำนวณค่าแรงดันจาก โค้ดตัวนี้ออกมาได้นะครับ ว่ามีค่าแรงดันเท่าไหร่นะ ดูโครงสร้างของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการควบคุม ดี ซี motor นะครับ ดี ซี motor แรงดัน มากหมุนเร็วหมุนช้า อ่ะ ห้าโวลต์กับ สามโวลต์อันไหนหมุนเร็วกัน ห้าโวลต์ถูกไหมนั่นแปลว่าสมมติถ้าเราปรับ แรงดันให้สูงขึ้น มอเตอร์ก็จะหมุนเร็วขึ้น ถ้าเราลดมันก็จะหมุนช้าลงนะครับ การลดเพิ่มนะครับ เราจะควบคุมด้วยสัญญาณที่เป็นดิจิตอลนะครับผ่านวงจร ดี ทู เอ นะครับ Analog to Digital เอ้ยโทษที Digital to Analog นะครับ เพื่อควบคุมความเร็วของมอเตอร์นะ ทีนี้ในการควบคุมความเร็วมอเตอร์มันจะมีสองส่วน อันที่หนึ่งคือเรื่องของความเร็วเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงโดยใช้ ดี ทู เอ นะครับ อันที่สองคือการควบคุมทิศทางนะครับ เราใช้บิตสองบิตในการควบคุมทิศทางนะ อันนี้เป็นบิตที่หนึ่งนะ อันนี้เป็นบิต เป็นบิตนะบิต บิตหนึ่ง บิตศูนย์นะครับ อย่างเช่นถ้าให้ฝั่งนี้เป็นศูนย์ ฝั่งนี้เป็นศูนย์ ตรงนี้สักออกมาเป็นศูนย์หรือกราวนั่นเองนะ มันเป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ ศูนย์ มอเตอร์หมุนไหม
ไม่หมุน
ไม่หมุน มันก็อยู่สถานะฟรีนั่นเอง ถูกไหม ไม่ไม่มีแรงแรงแรงจ่ายเข้าไปนะครับ อ่าในกรณีตัวนี้ฝั่งนี้เป็นหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นศูนย์ อันนี้ก็เป็นศักย์บวกถูกไหมครับ อ่าเป็นห้าโวลต์นะ ฝั่งนี้ก็เป็นกราว มอเตอร์กระแสก็ไหลนะครับ มอเตอร์จะหมุนไปด้านหนึ่ง นี่นะครับ ถ้าฝั่งนี้เป็นศูนย์ ฝั่งนี้เป็นหนึ่งนะครับ สับเปลี่ยนไป มอเตอร์จะหมุนไปด้าน อันนี้กรณีถ้าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งทั้งคู่ล่ะเกิดอะไรขึ้น เกิดสภาวะเบรกถูกไหมมอเตอร์ก็หยุดนะครับ นี่นะครับหนึ่งเรื่องของความเร็วควบคุมด้วยวงจร อ่า ดี ทู เอ นะครับ อันที่สองควบคุมทิศทางนะครับแปลว่าเราจะมีตัวควบคุมอยู่สองชุดแหละนะครับ มาดูที่คำสั่งนะครับ ดูที่บอร์ดที่บอร์ด เราจะเริ่มใช้พอร์ตสองพอร์ตในการควบคุมมอเตอร์นะชุด ดี ซี มอเตอร์อยู่ด้านล่างนะครับ มีพอร์ตหนึ่งควบคุมความเร็ว พอร์ตหนึ่งควบคุมทิศทางนะครับ ที่คำสั่ง ประกาศตัวแปรนะ พี หนึ่ง เท่ากับ เอฟ อี แต่ดูงี้มันดูยากนะกระจายออกมานะครับ เอฟ อี คืออะไร หนึ่ง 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 ศูนย์ ขอเปลี่ยนสีแล้วกันชัดเจน หนึ่ง ศูนย์ นะครับ บิต ศูนย์ กับบิตหนึ่ง เราใช้ควบคุมทิศทางนะครับ ในการทดลองนี้เราใช้พอร์ตหนึ่งเป็นตัวควบคุมทิศทางนั่นเองนะครับ โดยใช้สองแค่สองบิตหลัก นี่นะครับ แปลว่าไอ้หนึ่งศูนย์เนี่ยมันต้องหมุนไปทางนึงแหละนะครับ ในการทดลองคุณก็บันทึกค่ามานะ ว่ามันหมุนไปทางไหนนะครับ อย่าบอกว่าหมุนทางซ้ายทางขวานะ เอาแบบมาตรฐานนะ อ่ามันไม่หมุนทวนเข็มนาฬิกา ก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับนะบางคนบอกหมุนซ้าย ซ้าย ซ้ายยังไงวะ ซ้ายด้านบนหรือซ้ายด้านล่างนะ เอาตามที่เขาอ้างอิงกันนะ เอาตามมาตรฐานเขา อ่าต่อนะครับ อ่ามาเจอ loop while while หนึ่งนะครับอ่าทำภายใต้ loop while อย่างไม่รู้จบ for i เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบ ให้ อ่าหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบมากกว่าเจ็ดสิบจริงไม่จริง เงื่อนไข for จำได้นะ ค่าเริ่มต้น เงื่อนไขเป็นจริง เป็นจริงทำอะไรครับ เป็นจริง อ่าที่นี่ให้ p ศูนย์เท่ากับ i แปลว่าเริ่มต้นให้ p ศูนย์เท่ากับค่าหนึ่งร้อยหกสิบนั่นเอง อ่าหนึ่งร้อยหกสิบนี่ก็ส่งไปที่ วงจร ดี ทู เอ นะครับ เพื่อแปลงสัญญาณเป็นอนาล็อกนะฮะ ก็คือได้แรงดัน ดี ซี มาไปควบคุมความเร็วมอเตอร์นั่นเอง อันนี้ด้วยความเร็วเท่าไหร่ล่ะ ไอ้โทษทีไม่ได้ด้วยความเร็ว ด้วยค่าแรงดันเท่าไหร่ล่ะ เราส่งค่าเท่าไหร่ออกไป หนึ่งร้อยหกสิบ ถูกไหม หนึ่งร้อยหกสิบหารสิบ ถ้าเราแปลงนะครับ อ่ะ ถ้าไม่มีเครื่องเลขนะ ใช้ตัวนี้ นะครับ calculate เป็นหารสิบถูกไหม หารสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หารสิบ แปลงเป็นหารสอง ได้เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ อ่ะ มาที่นี่ต่อ ตัวนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือ อ่ะ อย่างนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ เท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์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  เมื่อกี้เราคำนวณแรงดัน V D C V out ได้ไงครับหนึ่งคูณด้วยแรงดันที่เราใช้งานด้วยแรงดันอ้างอิงของเราตอนนี้คือห้าโวลต์ถูกไหมหารด้วยตัวแรกคือสองยกกำลังหนึ่ง บวกกับศูนย์ คูณด้วยห้าโวลต์หารด้วยสองยกกำลังสองบวกด้วยหนึ่งคูณด้วยห้าโวลต์หารด้วยสองยกกำลังสาม อ่ะที่เหลือไม่ไม่ต้องคิดแล้วนะมันเป็นศูนย์หมดแล้วนะศูนย์เลยก็ได้ศูนย์นะครับ ตัวนี้ได้อะไรครับห้าโวลต์หารด้วยสองอ่ะบวกศูนย์บวกด้วย ห้าโวลต์หารด้วยแปด อ่ะได้กี่โวลต์ กดเครื่องเลขหน่อย เท่าไหร่เนี่ยสองจุดห้า สองจุดห้าบวก
เป็นเท่าไหร่ห้าสิบบาท
อะไรนะครับ อ่ายังไม่ถามอาจารย์ใช่ไหม
ครับ
เอ่อ อ่าห้า หารด้วยสองอ่ะได้สองจุดห้านะ บวกกับ อ่าบวกกับห้าหารด้วยแปดอ่า สามจุดหนึ่งสองห้าแปลว่าคำนวณค่าแรงดันตัวนี้ก็ออกมาได้ สามจุดหนึ่งสองห้า โวลต์ ครับแล้วมันก็จะหมุนด้วยความเร็วในระดับหนึ่งนะครับพอดีเราเราไม่ได้ทดลองเรื่องของอ่าจำนวนรอบอะนะ อ่าไม่รู้ว่าถ้าแรงดันขนาดนี้มันจะหมุนเป็นไงนะครับ อ่าต่อนะ delay ก็หน่วงเวลาไว้ delay เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับฟังก์ชัน delay ด้านล่างนะครับ เราไปดูฟังก์ชัน delay ตรงนี้นิดหนึ่ง อ่า delay กระโดดมาทำฟังก์ชัน delay unsigned int เป็นจำนวนเต็มแบบไม่คิดเครื่องหมาย j unsigned char i เท่ากับสอง อ่ะ แล้วตัว j นี่ เราบอกว่าเป็นอะไรครับจำนวนเลขจำนวนเต็มถูกไหม unsigned int นี่ได้อะไรครับ ศูนย์จนถึง หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับหรือศูนย์จนถึง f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  นะครับ j มากกว่า i i มากกว่าสอง จริง i i มากกว่าศูนย์จริงเพราะ i เป็นสองนะครับมาทำ loop j ดูนะที่ j บอกให้ j เริ่มต้นเป็นหนึ่ง f f f ก่อนหน้านี้เราเคยใส่ตัวเลขฐานสิบถูกไหม ใช้ได้เหมือนกันทั้งคู่นะที่อาจารย์ให้เห็นนะครับหนึ่ง f f f ก็คืออะไรครับตัวนี้นะแยกมาหนึ่ง f f f ไม่รู้ กด หนึ่ง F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  เกินไหมเกิน หนึ่ง F F F อ่ะแปลงไปเลขฐานสิบได้แปดพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดอ่ะแปด แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแปลว่า ถ้าเราใส่ a เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะจะเขียนในรูปเลขฐานสิบก็ได้เลขสามสิบหกก็ได้นะครับ ส่วนมันจะ delay เท่าไหร่คุณก็ดูใน debug เหมือนเดิมนะ อ่าหลังจากมัน delay แล้วมันก็กลับไปต่อเลยแค่นี้นะครับ มันก็วน loop for เรื่อยๆนะครับ โดยลดค่า i ลงหนึ่ง i จาก หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ก็ลดลงหนึ่งก็เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแล้วก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงเจ็ดสิบอ่ะลองดูที่เจ็ดสิบบ้างนะ ที่เจ็ดสิบนะครับ เจ็ด สิบ กลายเป็นเลขฐานสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ไหม ดี
ศูนย์
จะใส่บวกกันนะ
ศูนย์สามตัวครับอาจารย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์ศูนย์กี่ตัวนะ
ศูนย์สามตัว
ศูนย์สามตัว
หนึ่ง
ศูนย์โอเค อ่ะนี้เราก็คำนวณค่าแรงดันออกมาได้ นะครับ วิธีเดิมนะลองกดเลขดูนะครับ ลองเดาว่ามันจะมากกว่าหรือน้อยกว่าไอ้ร้อยหกสิบ มากกว่าหรือน้อยกว่า น้อยกว่า น่าจะน้อยกว่าถูกไหม งั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าในลูปบนเนี่ยมอเตอร์มันต้องค่อยหมุนช้าลงถูกไหม ที่ร้อยหกสิบมันก็หมุนด้วยความเร็วระดับหนึ่งแล้วร้อยห้าสิบเก้าก็ค่อยหมุนช้าลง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 จนกระทั่งค่า I มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบหลังจากนั้นทำไมครับมันก็หลุดลูปมาลูปล่างถูกไหมก็เริ่มให้ I เท่ากับเจ็ดสิบใหม่นะครับอันนี้ในในทางกลับกันนะครับตัวนี้มันจะค่อยๆเพิ่มค่า I ถูกไหมมันจะหมุนจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันจะเพิ่มความเร็วเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับมันก็วนซ้ำอย่างนี้เรื่อยๆจะเห็นว่ามอเตอร์หมุนช้าลงเร็วขึ้นช้าลงเร็วขึ้นนะครับส่วนทิศทางการหมุนก็มาจากไอตัวค่า พี หนึ่ง ส่วนความเร็วจาก พี สอง โอเคนะครับ อันที่หนึ่งค่อยๆไล่ดูนะ อธิบายนะครับเขียนชาร์ต อันที่สอง การทดลองที่สองนะครับ แก้ไขโปรแกรมนะจากการทดลองที่หนึ่งนะครับ เพิ่มความเร็วไปด้านหนึ่ง นะครับแล้วก็ลด จนกระทั่งหยุดเลยนะ จนกระทั่งหยุดหมุนนะครับหลังจากนั้นให้มอเตอร์หมุน ตรงกันข้ามนะครับแต่เราต้องเริ่มมีบังคับทิศทางแล้วหมุนไปด้านหนึ่งนะครับ เพิ่มแล้วก็ลดจนหยุดหยุดปุ๊บ ให้หมุนกลับทางเพิ่ม ลดแล้วก็หมุนกลับทางกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับข้อที่หนึ่งนี่หมุนอยู่ทางเดียวถูกไหมข้อที่สองนี่เริ่มมีบังคับทิศทางแล้ว นะครับค่าทิศทางนี่เราใช้พอร์ตไหนพอร์ตหนึ่งนะเราไปกำหนดหนึ่งเลยนะครับ ข้อสามก็อธิบายหมดนะครับ หน่วยงานนี้น้อยมากนะ อ่าโอเคมาเริ่มทำทดลองครับ ความเร็วนะ นี้ ทีทิศทางมันไม่ได้ทั้งพอร์ตเลยนะสายมันแค่สองบิตแค่นั้นเอง P ศูนย์ อ่า P หนึ่งจุดศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์กับหนึ่งหนึ่งก็เหมือนกัน ถ้าศูนย์ศูนย์คืออะไรครับ ศูนย์ศูนย์ อ่า ศูนย์ศูนย์คืออะไร ใส่ศูนย์ใส่ศูนย์ทั้งคู่เกิดอะไรขึ้น ไม่หมุนถูกไหมก็อยู่ในสภาวะฟรีถูกไหมให้ ground ทั้งคู่ศูนย์หนึ่งมันก็หมุนในทางหนึ่งหนึ่งศูนย์ถ้าหนึ่งหนึ่งล่ะใส่ไฟเข้าไปทั้งคู่ก็อยู่ในสภาวะเบรก
อันนี้ความเร็วความหมุน
เบรก ความเร็ว ได้
แล้วยังไงอ๋อแล้วแล้วพอบอกว่ามีอยู่เหรอ อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเตรียมไฟล์มาจากบ้านแล้ว ทำให้ความเร็วมากขึ้นกว่าครั้งแรกๆ
จ่ายค่าโอเค แต่รู้ว่าคุณพูดยังไง